สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมพีเช่นเคยครับ และคลิปนี้เป็นการรีวิวซลาตัน ibrahimovic ปี MC +8 ครับผม ก็มีท่านผู้ชมหลายคอมเมนต์เลยครับ ที่อยากให้รีวิวซลาตันปี MC +8 นะ ก็มาถึงคิวของซลาตันสักทีนะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนผมครับ นั่นก็คือนิกนั่นเองที่ให้ซลาตันปีนี้มารีวิวนะงั้นเราก็มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับมาเริ่มกันที่หน้าตาแล้วก็ทรงผมของซลาตันกันดีกว่า ก็สำหรับ FC ออนไลน์เนี่ยซลาตันก็จะหน้าตาแบบนี้เหมือนกันหมดทุกปีเลย รวมถึงทรงผมด้วยนะ รูปร่างโดยรวมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมือนจริงนะครับ ไม่อ้วนไม่ผอมเกินไป แล้วก็ในส่วนของ team color ที่ใช้ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็น full team AC มิลานครับ ก็จะมีค่าพลังทั้งหมดเนี่ยบวก 3 มีประกบตัวบวก 3 มีเข้าปะทะบวก 3 ครับ แล้วก็มี full บวก 8 ครับ ค่าพลังทั้งหมดบวกอีก 4 ทำให้ค่าพลังโดยรวมของซลาตัน MC บวก 8 เนี่ยอยู่ที่ 129 เลยทีเดียวนะ และในส่วนของ SP เนี่ยให้มาอยู่ที่ 24 ครับ ส่วนสูง 195 เลยทีเดียว น้ำหนัก 95 กิโลกรัม แล้วก็รูปร่างปกติวงเล็บพิเศษครับ ถนัดขวา 5 ซ้าย 4 และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือพอบวก 8 เนี่ยทักษะมาอยู่ที่ 6 ดาวเลย และในส่วนของพลังแฝงเนี่ยก็ให้มา 4 อย่างด้วยกันครับ ก็ตามนี้เลยเรามาดูค่าพลังที่เยอะที่สุดกันครับ นั่นก็คือเรื่องของการจบสกอร์ แล้วก็สมดุลครับ ให้มาอยู่ที่ 135 เลยทีเดียวครับ แล้วก็รองลงมาเนี่ยจะมีอยู่ 3 ค่าพลังครับ นั่นก็คือพลังการยิงดุดัน แล้วก็ควบคุมอารมณ์ครับ อยู่ที่ 134 แล้วก็ค่าพลังสำคัญในเกมเนี่ยอย่างความเร็วแล้วก็สปีดต้นเนี่ยอยู่ที่ 120 แล้วก็ 122 นะ ถ้าเกิดดูจากรูปร่างของซลาตันที่เป็นนักเตะตัวใหญ่ แล้วความเร็วประมาณ 120 เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วครับ ส่วนค่าพลังที่น้อยที่สุดแล้วก็คิดว่าคงจะเป็นปัญหาของซลาตันเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของการเปิดบอลครับที่ให้มาอยู่แค่ 105 เท่านั้น เดี๋ยวต้องไปดูกันในเกมครับว่ามันจะมีปัญหาจริงๆหรือเปล่าตอนเล่น งั้นสำหรับข้อมูลเบื้องต้นของซลาตันก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูการเล่นจริงกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย และแน่นอนครับเรื่องแรกที่เราจะรีวิวเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของความเร็วแล้วก็การหาช่องการหาตำแหน่งต่างๆของซลาตันปี MC +8 นี้นะครับในเรื่องของความเร็วเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีในระดับที่ว่าเกินกว่าที่ผมคาดหวังไว้เยอะพอสมควรครับคือความเร็วของซลาตันปีนี้เนี่ยสามารถที่จะหนีตัวประกบได้อย่างส สบายๆเลยครับ ยกตัวอย่างจังหวะหนึ่งครับก็คือถ้าเกิดจังหวะไหนที่เราได้อยู่หน้าของฝั่งตรงข้ามเนี่ยน้อยมากครับที่จะวิ่งตามมาทัน ส่วน speed ต้นเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเช่นกันครับ การออกตัวเนี่ยไม่มีอืดเหมือนปีอื่นๆเลยครับ จังหวะ sprint ตัว จังหวะ first touch แรกเนี่ยสามารถที่จะแตะบอลหนีฝั่งตรงข้ามได้อย่างสบายๆเลย แล้วก็ในส่วนของความเร็วปลายเนี่ยก็ไม่มีตกครับ ถ้าเกิดได้มีโอกาสวิ่งแซงแล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็แทบจะไม่มีโอกาสวิ่งตามทันเลยครับ นอกจากว่าจะเป็น meta โหดๆนะ แล้วก็ในส่วนของการหาช่องเนี่ยก็คงต้องขอแบ่งเป็น 2 แบบครับ อย่างแรกคือการวิ่งทำทาง ซึ่งซลาตันเนี่ยก็จะเป็นตัวที่วิ่งทำทางได้ค่อนข้างดีเลยครับ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยวิ่งมาบังลายของซลาตัน ตัวของซลาตันที่เป็น AI บังคับเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนลายวิ่งไปหาช่องที่ว่าง เพื่อให้เพื่อนเนี่ยสามารถจ่ายบอลให้ได้ อีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยจะเป็นจุดเด่นหลักๆ เลยที่ผมได้เจอในซลาตันปีนี้ครับ นั่นก็คือการหาช่องจบสกอร์หรือว่าการเข้าฮอตนั่นเองครับ ยกตัวอย่างจังหวะหนึ่งครับที่พอเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วอ่ะถ้าเกิดซลาตันมันวิ่งทำทางจนมาสุดกรอบเขตโทษใช่ไหมแล้วเราเนี่ยไม่ยอมเปิดบอลให้ในจังหวะแรกเนี่ยแล้วเราก็เลี้ยงจี้เข้ามาในกรอบเขตโทษซลาตันเนี่ยจะเปลี่ยนตำแหน่งตัวเองไปในมุมที่สามารถจ่ายบอลให้ได้ แล้วก็เป็นมุมที่สามารถจบสกอร์ได้เลยครับ คือจากที่เล่นกองหน้ามาหลาย ๆ ตัวเนี่ยบางทีเราเลี้ยงจี้มาแบบนี้กองหน้ามันจะไม่ขยับครับ ถึงฝั่งตรงข้ามจะวิ่งมาประกบมาบังลายส่งเนี่ยมันก็จะอยู่ที่เดิมครับ แต่สำหรับซลาตันปีนี้เนี่ยมันขยับครับ ซึ่งจุดนี้แหละเป็นจุดที่คิดว่ามันคุ้มค่ามากครับงั้นผมก็ขอให้คะแนนเรื่องนี้อยู่ที่9 เต็ม 10 เลยครับ ต่อไปครับคือจุดเด่นของซลาตันเลยนั่นก็คือเรื่องของการยิงนั่นเอง มาเริ่มกันที่การยิงในกรอบเขตโทษครับ ยิงแบบปกติเนี่ยคือคมมากๆครับ แล้วก็ยิงแรง รวมไปถึงการปั่นเนี่ยก็เข้ามุม แล้วก็การยิงแบบ low dribbling shot เนี่ยก็ทำได้ดีเช่นกันครับ คมมีความแรงพอที่จะยิงลอดผู้รักษาประตูได้ด้วย แล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือเท้าซ้ายก็ไม่มีปัญหาไม่เคอะเขินเลยครับ แทบจะไม่จำเป็นต้องแต่งเข้าขวาเลย แต่ก็ถ้าเกิดเข้าขวามันก็ดูมีน้ำหนักดูมีทรงมากกว่าอยู่ดีนะ และสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนั่นก็คือการยิงไกลในรูปแบบเต็มข้อครับ บอกเลยว่าโคตรโหดเลยครับ ถ้าเกิดไปมุมตรงหัวกะโหลกเนี่ยบอกเลยว่าแทบจะเข้า 100% ด้วยซ้ำบอลเนี่ยพุ่งเข้าสามเหลี่ยมเลยครับ แล้วก็น้ำหนักดีเช่นเคย ถ้าเกิดกดแบบ power shot เนี่ยยิงเป็นหายแน่นอนครับ คือยิงมาประมาณ 4-5 ลูกเนี่ยก็เข้าเกือบหมดครับ มีน้อยมากที่จะไม่เข้า ถ้าไม่เข้าเนี่ยก็คงจะเป็นแบบว่าลองยิงไกลๆออกมาหน่อย หรือว่าเป็นมุมที่แบบเว่อร์ๆอะไรเงี้ยอาจจะต้องลุ้นดวงนิดนึง แต่โดยรวมคือมันก็ยังยิงตรงกรอบครับ ส่วนการปั่นนอกกรอบเนี่ยก็ยังทำได้ดีครับ แต่ว่าก็ไม่ได้โกงขนาดนั้น บางลูกเนี่ยอาจจะต้องวางหลักเท้าดีๆ หรือว่าอาจจะต้องเป็นมุมที่มีโอกาสเข้านะครับ ไม่ใช่แบบว่ามุมแบบตรงมุมกรอบขอบเขตโทษอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นเหมือนพวกที่มีจุดเด่นในเรื่องนี้อย่างเมสซี่หรือว่าโรนัลดินโญ่เนย์มาร์อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ต่อไปคือเรื่องของการโหม่งครับ อันนี้ก็คล่องแคล่เหมือนกันครับโหม่งดีโหม่งแรงแล้วก็ถือว่าเป็นลูกที่เด็ดเลย อย่างที่บอกไปครับว่าพอ AI ของซลาตันมันเป็นแบบตัววิ่งเข้าฮอตอะไรเงี้ย ซึ่งลูกโหม่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างเลยโหม่งแรงเล่นมุมดี ส่วนการวอลเล่เนี่ยก็ยังโหดเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งของซลาตันนะเนาะ อย่างที่เรารู้กันครับสลาตันเนี่ยเขาชอบแบบว่ายิงลูกแปลกๆ ลูกบอลแบบวอลเล่แรงๆย้อยๆอะไรเงี้ย ซึ่งปีนี้เนี่ยก็ทำได้เหมือนของจริงเลย บอลเนี่ยแรงพุ่งเข้ากรอบ แล้วก็น้ำหนักดีมากๆ มีหลายลูกเลยครับ ถ้าเกิดบอลลอยๆเนี่ยผมแบบว่ากดยิงไปก่อนเลย ซึ่งส่วนใหญ่มันก็เข้าครับ อันนี้เลยต้องแบบ mark down ไว้เลยว่าเรื่องของวอลเล่เนี่ยสุดจริงครับของซลาตันปีนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายของเรื่องของการยิงครับ นั่นก็คือเรื่องของการยิงฟรีคิก ซึ่งก็บอกว่ายิงได้ดีครับ แต่ก็มี trick เล็กๆน้อยๆครับ เพราะว่าผมก็ได้เอาซลาตันเนี่ยไปฝึกยิงวอลเล่กับเพื่อนเลยครับ คือเล่นกับเพื่อนหนึ่งๆแล้วก็ไปลองมุมเลยว่ามุมไหนที่ซลาตันมันเหมาะที่สุด ซึ่งสรุปออกมาครับก็คือมุม 30 เมตรขึ้นไปครับ ซึ่งในระยะ 30 เมตรเนี่ยผมก็จะยิงแบบ power shot ด้วย แล้วก็พลังการยิงเนี่ยคือ 3 หลอดกับอีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ชี้อันตล็อกตรงๆเข้าประตูครับ ก็ยิงประมาณ 5-6 ลูกเนี่ยก็เข้าประมาณแบบ 4 ลูกอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าเป็นปีใช้งานเลยครับ ถ้าเกิดต้องยิงฟรีคิกไกลๆ โอเค งั้นผมก็ขอให้คะแนนโดยรวมของเรื่องของการยิงอยู่ที่ 10 เต็ม 10 ไปเลยครับ ต่อไปครับคือเรื่องของการส่งบอล อันนี้ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์มากๆครับ อย่างที่เกริ่นไปช่วงต้นครับ ที่ค่าพลังที่น้อยที่สุดเนี่ยมันคือเรื่องของการส่งบอลนี่แหละ แต่ว่าพอเล่นจริงเนี่ยมันไม่เป็นจุดอ่อนหรือว่าเป็นปัญหาเลยครับ ในการส่งสั้นเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์ก็คือเรื่องของการแทงบอลกับการเปิดบอลเนี่ยแหละ คือแทงบอลเนี่ยน้ำหนักมันดีมากครับ คือบางครั้งกองหน้าเนี่ยมันจะส่งบอลไม่ค่อยดีอะนะ แบบบางทีบอลมันก็ไม่ตามที่เราคิดบ้างอะไรเงี้ย บางทีกดส่งบอลแล้วน้ำหนักประมาณนี้ แต่พอออกไปมันไม่ตามที่เราคิด แต่สำหรับซลาตันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะตามน้ำหนักเราเลย สามารถบังบอลแล้วก็รอส่งบอลให้เพื่อนเติมได้เลย ส่วนการเปิดบอลเนี่ยโคตรดีครับ ดีกว่าที่คิดเยอะเลย เปิดบอลยังไงก็ตรงเข้าหาเพื่อนครับ มันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งครับที่ผมเนี่ยกดแทงบอลแล้วเหมือนผมกดพลาดอะออกไปทางปีก แล้วซลาตันมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมมันก็วิ่งฉีกไปทางปีก แล้วก็สามารถที่จะตักบอลกลับมาตรงกลางโดยที่เพื่อนเนี่ยก็เติมมาสามารถรับบอลแล้วเล่นต่อได้เลย ซึ่งเป็นภาพที่กองหน้าส่วนใหญ่จะไม่มีอยู่แล้วครับ ก็เลยรู้สึกเซอร์ไพรส์จริงๆครับในเรื่องของการส่งบอล งั้นก็ขอให้คะแนนเรื่องของการส่งเนี่ยอยู่ที่ 9 เต็ม 10 เลยครับ ต่อไปครับคือจุดเด่นของซลาตันอีกหนึ่งจุดเลย นั่นก็คือเรื่องของความคล่องตัวแล้วก็ skill ต่างๆครับ เป็นนักเตะร่างใหญ่ที่พลิ้วสุดๆแล้วครับ อาจจะเป็นนักเตะตัวใหญ่ที่พลิ้วที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ครับ ส่วนสูงเนี่ย190 กว่าๆแต่ว่าความพลิ้วเนี่ยไม่ด้อยไปกว่าพวกนักเตะตัวเล็กๆเลยครับเรื่องของการ control เนี่ยค่อนข้างที่จะตามนิ้วเรามากๆรวมไปถึงระยะการสัมผัสบอลเนี่ยก็ค่อนข้างถี่ครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนักเตะตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะไม่สัมผัสถี่เท่านี้ขยับซ้ายขวาเนี่ยเปลี่ยนทิศทาง4มุมก็ไม่มีปัญหาเลยเรื่องของการ action ออก skill เนี่ยก็ออกเร็วครับไม่มีจังหวะอืดเลยซึ่งก็สมกับทักษะครับที่ให้มาอยู่ที่6ดาวนะเป็นตัวที่เล่น skill สนุกมากๆอีกตัวหนึ่งเลยครับงั้นก็ขอให้คะแนนเรื่องของความคล่องตัวเนี่ยอยู่ที่10เต็ม10เช่นกันครับต่อไปครับในเรื่องของการป้องกันอันนี้ก็ทำได้ดีเช่นกันครับคือเป็นตัวที่เข้าบอลหรือว่าเข้าสกัดได้ชัวร์อาจจะด้วยที่ขายาวด้วยนะและส่วนใหญ่แล้วพอแย่งบอลเนี่ยก็จะเอาบอลอยู่กับตัวก็สามารถที่จะสวนกลับต่อได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ได้บังคับเนี่ยกดให้ AI เข้าบอลเนี่ยก็เป็นตัวที่กดดันได้ดีครับก็ขอให้คะแนนเรื่องนี้อยู่ที่8เต็ม10เลยครับ ต่อไปครับเรื่องของความแข็งแกร่งอันนี้ก็เป็นจุดเด่นเลยครับของซลาตันเพราะว่าเป็นนักเตะตัวใหญ่ด้วยถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยในไฮไลท์ตั้งแต่เรื่องของการวิ่งเนี่ยต้องมีจังหวะที่เข้าปะทะกับฝั่งตรงข้ามเกือบจะทุกจังหวะเลยครับซึ่งซลาตันเนี่ยก็สามารถที่จะวิ่งฝ่าผ่านมาได้ตลอดเลยซึ่งบอกได้ว่าจังหวะเบียดไถเนี่ยก็สามารถชนได้กับกองหลังทุกตัวเลยครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่า 100% นะอาจจะมีจังหวะที่เสียเหลี่ยมบ้างอะไรเงี้ยแต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสที่จะชนะฝั่งตรงข้ามได้เยอะกว่าเสียครับงั้นก็ขอให้คะแนนเรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยอยู่ที่9เต็ม10ครับโอเคงั้นเราก็มาสรุปโดยรวมของซลาตัน ปี MC +8 กันครับ คือโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าซลาตันเป็น striker ที่ค่อนข้างที่จะ perfect แล้วก็สมบูรณ์แบบในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าเป็นนักเตะตัวใหญ่สูงเกือบ190แล้วก็มีความเร็วที่ดี speed ต้นที่ใช้ได้แถมการหาช่องการหาจังหวะยิงเนี่ยก็ฉลาดมากๆส่วนของจบสกอร์ก็ไม่ต้องพูดถึงครับก็อยู่ในระดับเทพอยู่แล้วแล้วก็มีทักษะ6ดาวมีความคล่องตัวเข้าไปอีกส่วนส่งบอลก็ยังส่งได้ดีอีกแล้วก็ยังแข็งแล้วก็สามารถแย่งบอลได้อีกคือมันก็ฟังดูอวยอะแต่มันก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตอนเล่นจริงผมรู้สึก ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆอะนะแต่ถ้าเกิดไปเทียบกับพวก meta อย่างพวกโรนัลโด R9 อะไรเงี้ยมันก็คงจะแพ้เรื่องของความเร็วครับก็จะมีเรื่องของความเร็วนี่แหละที่ไม่ได้โกงเท่ากับ meta นะแต่ถ้าเกิดเรื่องอื่นๆเนี่ยผมถือว่าเทียบเท่ากับพวก R9 ได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับก็เช่นเคยครับว่าข้อมูลเนื้อหาต่างๆในคลิปนี้เนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยแต่สำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ